สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่เติ้ลด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่เติ้ลค่ะ ซื้อรถกับพี่แจ็คเป็นยังไงบ้างคะ
แจ็คเป็นเซลล์ที่บริการดีครับติดต่อตั้งแต่วันแรกก็คือวันที่ติดต่อจองรถ แจ็คก็จะ รายงานความเคลื่อนไหวในการติดต่อรถตลอดว่ารถที่รุ่นที่พี่จองเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
ใช้เวลานานอีกประมาณกี่เดือน
ค่ะ
แล้วก็ทางแจ็คก็คือ จะ confirm ตลอดว่าพี่อีกแป๊บนึงนะชื่อพี่ลำดับที่สองแล้วนะของโชว์รูมอะไรเงี้ยซึ่งพี่ถือว่าพี่โอเคนะกับการบริการของแจ็คเพราะว่าพี่เองก็จองไว้สองที่ แต่อีกที่หนึ่งพี่ก็เลยถือว่าการบริการสู้ของแจ็คไม่ได้
อ๋อค่ะ
แจ็คก็คือเป็นการดูแลลูกค้าที่ดีมาก
ค่ะ
พี่เลยตัดสินใจ เลือกที่นี่เพราะว่าแจ็คเป็นเซลล์ที่ ติดต่อตลอดแล้วก็รายงานความเคลื่อนไหวพี่ก็เลยประทับใจครับ
ครับต้องขอบคุณมากๆเลยนะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ขอบคุณอีกเสียงค่ะ แล้วก็ ซื้อรถคันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็โดยรวมทั่วไปนะพี่ดูรถคันนี้รุ่นนี้ตั้งแต่มอเตอร์โชว์เมื่อตอนเดือนมีนาปี65ครับพี่ก็ลองดูแล้วพี่ก็ถือว่า ตอบโจทย์เรากับการใช้งานในชีวิตประจำวันครับถือว่าเป็นเลือกรถที่ถูกใจครับกับระบบ ของฟอร์ดตอนนี้ครับ
แล้วก็คันนี้ซื้อเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่
ซื้อไฟแนนซ์ครับ
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
อ๋อไม่นานครับ ก็คือถือไวครับเพราะว่าไฟแนนซ์ ประมาณไม่เกินเดือนก็รู้ผลแล้วครับถือว่าไว
ไม่เกินเดือนรู้ผลอ๋อ แล้วก็ของพี่เติ้ลประกอบอาชีพอะไรคะพี่
ธุรกิจหลักที่ทำอาชีพหลักคือที่เป็นทนายความแล้วก็อาชีพที่สองคือธุรกิจส่วนตัวซึ่งเกี่ยวกับฟาร์มสุกร
อ๋อฟาร์มสุกรใช่ไหมคะอยู่จังหวัดไหนหนูถามได้ไหมคะ
ครับฟาร์มสุกรครับ สิงห์บุรีครับ
อยู่สิงห์บุรี
ครับ
แล้วก็การบริการต้อนรับภายในโชว์รูมของเราเป็นไงบ้างคะพี่
ถือว่าดีมากครับเพราะว่าโชว์รูมที่นี่พี่เคยมาครั้งที่สองนะครับครั้งแรกพี่เอารถมาใช้บริการที่นี่เช็คระยะซึ่งถือว่าการบริการที่ดีช่างตรวจเช็คละเอียด
ค่ะ
แล้วก็ การให้คำบริการคำแนะนำถือว่าผ่านนะครับถือว่าโอเคนะครับ
ขออีกหนึ่งคำถามเลยค่ะ ส่งท้ายค่ะทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะพี่
คือพี่เป็นคนที่ชอบรถสไตล์อเมริกันอยู่แล้วสไตล์แบบสมรรถนะแบบลุยๆอยู่แล้วด้วยสไตล์พี่เล่นพวกออฟโรดเล่นอะไรมาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ก็เลยพอใช้ฟอร์ดแล้วก็ ด้วยโฉม
ค่ะ
ด้วย สมรรถนะด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะ ใช้ฟอร์ดต่อไปครับ
ต้องขอขอบคุณพี่เติ้ลด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากจริงๆค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
พระราม 5ทุกคนคือครอบครัว
ขอบคุณพี่เติ้ลมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านพี่เยอะๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับครับ
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์
ดุดันไม่เกรงใจใคร ต้องออกรถกับแจ็คแป๊บเดียวที่ฟอร์ดพระราม 5ครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Everest Sport นะครับคันนี้ไม่เพิ่มแพ็กเกจ นะครับ คันนี้ครับลูกค้าอยากได้แต่งแบบเรียบๆนะครับแต่ว่าอยากดูมีอะไรนิดนึงนะครับแจ็คก็เลยจัดให้ครับ กระจังหน้านะครับ Ford FORD นะครับมีไฟ 3 จุดให้นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าครับอยากได้ตรงนี้เป็นสีอะไรครับแจ้งได้เราทำสีให้ได้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งยอดฮิตเลยตอนนี้ชุดแต่งวิกเตอร์ครับ ชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยครับจะมี ชิ้นส่วนอยู่ประมาณ3ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็จะมี กันชนหน้านะครับเป็นแบบงานครอบเข้ารูปนะครับลูกค้าไม่ต้องถอดเปลี่ยน กันชนหน้าเดิมนะครับเป็นงานครอบเข้ารูปเลยนะครับมาพร้อมกับ คิ้วล้อนะครับ จะได้ดูเข้ารูปกับ ตัวกันชนแล้วก็ Everest Sport นะครับจุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นล้อสีดำขอบ 20 นะครับ ล้อเนี่ยจะไม่เกินซุ้มนะครับจะพอดีซุ้มนะครับสวยหล่อๆแบบนี้ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ มาพร้อมกับ กระจกเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับในรุ่นสปอร์ตแล้วก็มือจับจะเป็นสีดำนะครับเป็นเอกลักษณ์ของ Everest Sport นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งวิกเตอร์ครับจะมีอีกชิ้นหนึ่งก็คือกันชนท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมีชุดครอบของวิกเตอร์เนาะจะหล่อๆแบบนี้เลยเป็นท่อ ออกคู่ทั้งสองข้างนะครับเป็นเอกลักษณ์ของชุดแต่งวิกเตอร์อยู่แล้วนะครับ ลองดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นพิเศษกันครับในส่วนของ Everest Sport คันนี้ นะครับ Everest ทุกรุ่นนะครับตอนนี้มีโปรพิเศษครับดอกเบี้ย 1.99% ดาวน์ที่ 25% ผ่อน 48 งวดนะครับแต่ว่าหากลูกค้าอยากผ่อนนานกว่านี้ก็สามารถแจ็คได้เดี๋ยวแจ็คช่วยดู rate ดอกเบี้ยที่พิเศษให้ นะครับ ลูกค้าอยากได้แต่งแบบไหนนะครับล้อยางแบบไหนกระจังหน้าแบบไหน แรปหลังคาแจ็คมีให้หมดครับแค่ลูกค้าลองเข้ามาคุยถ้าหาก สนใจนะครับอยากแต่งแบบไหน request แจ็คได้เลย นะครับก็หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 094-402-4441 แจ็คแป๊บเดียวที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระราม 5 วันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ